อยากพูดเรื่องนี้มากค่ะทุกคน อันนี้คือแบบว่ามันสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลาย ๆ คนได้เลยนะคะ ก็คือพี่เฟิร์สอะอยู่กับพี่บัวนะคะ มากับพี่บัว พี่บัวเขามาที่ Personal Color นะคะ อยากจะบอกว่า คืออย่างนี้ไม่ได้มีเรื่องอะไรซีเรียส แต่จะบอกว่าดีใจที่เกิดมาเป็นคนแบบนี้ คือพี่อะเป็นคนถือกล้องให้พี่บัวใช่ปะ แล้วก็ชมพี่บัวตลอดเวลาเลย พี่บัวสวยมาก พี่บัวสวยมาก แล้วพี่อะก็มองหน้ากับพี่บัวว่าแบบ <laughs> ขอโทษนะ พี่เป็นคนแบบนี้ มองกับเจ้าของอะค่ะ ที่เขากำลังแบบเช็ค
ซูโม่
พี่ซูโม่เช็คให้บัวอยู่อะ พี่ซูโม่เขาก็พูดขึ้นมาเลยว่า ไม่เป็นไร เขาชิน เพราะคนเกาหลีเป็นแบบนี้ คือแบบเป็นคนที่แบบ เฮ้ย สวยจังเลย เฮ้ย สวยจังเลย แต่เขาก็บอกนะว่ามาที่ประเทศไทยเนี่ยเขาก็ไม่ชิน ไม่เคยเจอคนแบบนี้เหมือนกัน เพราะอะไร คนไทยอ่ะ อ้วนก็จะบอกว่า อุ๊ย อ้วนจัง อุ๊ย ดำจัง อุ๊ย ก็คือตำหนิไปหมด แต่พอชมก็บอก อุ๊ย สวยจังเลย ตอแหล พอเวลาชมอ่ะก็จะบอก อุ๊ย ตอแหลประจบ แต่พี่อ่ะเป็นคนที่แบบ พอเวลาเห็นใครแบบไม่ดีอ่ะ พี่ไม่เคยคิด ไม่เคยพูดเลยแบบ ไม่รู้สึก ไม่อยากทำ ไม่อยากคิดแบบนั้น เพราะว่าจะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเป็นคนไม่ดี แต่เวลาที่เห็นเขาสวยอ่ะ อยากจะชมออกมาเลย เพราะอยากให้เขารู้สึกดี
อ่า
แล้วทีเนี้ยพี่ก็จะเป็นคนแบบนั้นอ่ะ มาตลอดชีวิตพี่เลย แล้วคนอ่ะก็จะว่าพี่ตลอด หรือเอาไปนินทาตลอดว่าอีเนี้ยตอแหล ประจบ อะไรอย่างเงี้ย แต่วันเนี้ยพี่ดีใจที่มีคนเขาชินกับพี่ เพราะฉะนั้นฉันต้องไปอยู่เกาหลี
ถูก เพราะว่าคนเกาหลีก็ชมแบบเยอะอ่ะ อีกนิดนึงก็ชมละ
ใช่แล้วดูพี่บัวสวยมากทุกคน
ไปเช็คมานะคะวันนี้ โอ้โห
ใช
เป็นสาวห่วานเลย
สวยมากนะ
สาวหวานเลย
เดี๋ยวไปดูคลิปพี่บัวนะทุกคน เดี๋ยวพี่บัวเขาตัดซึ่งเยอะมาก 50 นาทีอะตัดให้เหลือแบบ 5 นาทีอะ <laughs> สวยมากทุกคนแล้วก็ดีมากใครที่แบบว่าไม่รู้
<laughs> ใช่
รู้สึกว่าไม่รู้ว่าตัวเองโทนอะไร แต่งหน้าแบบไหน ทำสีผมแบบไหนถึงจะเข้าใส่เสื้อผ้าสีอะไรเนี่ย มาที่นี่ได้เลยที่ไหนนะบัว
เออที่ไหนนี่ ที่นี่อยู่ที่ไหนอะ
ที่นี่อยู่ที่ไหนนะ
<laughs> ที่ไหนอะที่นี่คือที่ไหนพี่เฟิร์สไปตรงป้ายดิตรงนั้นอะตรงป้ายข้างหน้า
ไปถามมาแล้วบัว สายลมการ์เด้นทัน
ชั้นสอง
พหลโยธินซอย 8 ชั้น 2
ชั้นสอง
มาได้นะคะ ดูดิพี่บัวสวยมา
โอ้เหมือนเป็นอีกคนนึงเลยอะใครวะเนี่ย
ก สวยมาก
เออใครวะเนี่ย